ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่สองร้อยหกสิบสี่ จะเด็ดใช้หลังขุนเมืองสื่อข่าวตอนที่สอง และในค่ำวันนั้นเจ้าหนุ่มก็นั่งม้าไปด้วยขุนเมืองมังรายจนสุดเขตค่ายหงสาวดีที่ตั้งล้อมลงจดแม่น้ำทั้งสองด้าน แล้วเจ้าหนุ่มก็ว่าแก่ขุนเมืองว่า ค่ายตองอูอันข้าพเจ้าคุมระยะยาวประมาณสามสิบเส้น จัดว่าสั้นกว่าสั้นกับค่ายหงสาวดียิ่งนักเปรียบดุจว่าวปักเป้าตัวน้อยล่ออยู่กับอกจุลา จึงการยุทธระหว่างสองฝ่ายบัดนี้ก็จ้องจะทำแก่กันตรงด้านกลางเป็นสำคัญ ส่วนปีกสองค่ายซึ่งทหารตองอูออกไปไม่ถึงนั้น หงสาวดีข้าศึกก็ระแวงระวังน้อย แต่ปลายค่ายหงสาวดีด้านตะวันออกอันเป็นที่ทหารอังวะอยู่เดิมนั้น เมงกยอกระแงตัวนายเสียพลเป็นอันมาก พิเคราะห์เห็นร่วงโรยกว่าด้านตะวันตกเสียอีก ฉะนั้นนะท่านรอดไปถึงตะคยี จงบอกให้ท่านตะคยีทำกิริยาดังจงใจจะพังปลายค่ายตะวันออกหงสาวดีและข้าพเจ้าก็จะทำกิริยานั้นตามด้วยตัวนายฝ่ายหงสาวดีอย่างโดยกลศึกก็คงจะเห็นว่าข้าพเจ้าเล็งเอาด้านตะวันออกแห่งนั้นร่วงโรยแล้วคงจะคิดตีด้านตะวันออกดังอาการสำแดง ดังนี้ กำลังซึ่งบัดนี้หงสาวดีระดมแน่นไว้กลาง ก็จะระบายไปรับอยู่ด้านตะวันออกตามเชิง แต่อาการซึ่งตองอูคุกคามเข้าด้านตะวันออกทางนี้ ประวิงให้หงสาวดีเขวดอก เมื่อตองอูสองฝ่ายระดมกำลังกันกระทั่งเห็นตรงที่โจมตีส่วนใกล้จะแตกและวันใดข้าพเจ้าผู้อยู่ฝ่ายใน กระหน่ำค่ายด้วยธนูไฟเป็นการใหญ่แล้ววันนั้นจะเป็นที่รู้กันว่าข้าพเจ้าจะพาทหารเข้าตีด้านกลางค่าย ซึ่งสองค่ายตั้งประจันหน้ากันนี้และให้ท่านตะขยียอเข้ามาจงพร้อมกันในเพลานั้น ขุนเมืองก็ถามเอาว่า ซึ่งท่านระดมตีปีกตะวันออกนั้นที่แท้ทำกลหรือเจ้าหนุ่มก็ว่าจริงแล้ว เราตีปีกมาดว่าสำเร็จจะได้ประโยชน์สิ่งใด กลางค่ายเป็นที่รวมกำลังและเป็นที่บัญชาการพลตลอดจนเสบียงอาหารอุดม ดังนี้ค่ายกลางฉิบหายลงแล้ว ฝ่ายหงสาวดีจะแตกออกสองปีกซ้ายขวาเข้ารวมกันมิติดตองอูซิแล่นถึงกลาง ชัยก็จะได้แก่ตองอูเป็นมั่นคง อันหนึ่งวันจะเข้าตีกองกลางเป็นการใหญ่นั้น จะให้ท่านตะคยีปิดปลอกเหล็กประจำขาช้างศึกเสีย และลุยเข้าค่ายหงสาวดีอย่าได้เกรงธนูกับจงกำหนดเป็นเวลาตายตัวไว้ว่า วันใดข้าพเจ้าจะปล่อยธนูไฟแล้ว รุ่งขึ้นแต่พอเห็นตัวถนัดก็ให้เข้าแย่งค่ายกลางหงสาวดีทีเดียว กำหนดนัดหมายอันนี้ เป็นที่อย่างสำคัญนัก น้าท่านอย่าได้เพลี่ยงเสีย ขุนเมืองก็ว่าข้าพเจ้าชรายังไม่ถึงหลงเกรงนองท่านอย่าวิตกว่าจะจำกำหนดไปไม่แม่นยำถ้อยทีนัดแนะกันกระจ่างแล้วคนทั้งสองก็คืนเข้าค่ายก่อนรุ่งอรุณ และในวันนั้นเจ้าหนุ่มก็ให้ขุนเมืองมังรายกลับไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าขรัวกุโสดอ เพื่อแจ้งถึงการกระทำโดยความคิดตัวทั้งนั้น เผื่อองค์ตะเบงชเวตี้และเจ้าขรัว จะมีที่ค้านประการใดบ้างขุนเมืองเข้าเมืองและกลับคืนค่ายใกล้เวลาพลบแล้ว และบอกเจ้านายทัพว่า พระเจ้าตองอูแลพระมหาเถรขัตติยาจารย์สรรเสริญความคิดท่านและเห็นด้วยทุกประการสถานหนึ่งข้าพเจ้าได้กลับเข้าเมืองชั่วขณะหนึ่งนี้ ลาภอันประเสริฐมีกับดวงจิตตัวยิ่งนักเพราะคำมังตรากษัตริย์น้อยนั้นตรัส ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอยู่ พระเจ้าตองอูออกโอษฐ์เองว่า แม้นการอันข้าพเจ้าอาสาไปทั้งนี้มิสำเร็จ และตัวตายเพราะข้าศึกแล้ว ก็จะรับเลี้ยงครัวเรือนข้าพเจ้ามิให้ได้ยากกว่าปัจจุบันเลยเจ้าหนุ่มยินขุนเมืองปรารภข้อนี้ ก็ปลอบใจให้ชื้นยิ่งขึ้นแล้วว่าว่านละลายสุราให้ขุนเมืองดื่มเป็นหลายจอก พิษว่านและพิษสุราซ่านแทบไม่รู้สึกตัวแล้ว เจเด็ดก็เอาหวายผ่าซีกตีหลังขุนเมืองประมาณสิบเอ็ดสิบสองทีกระทั่งเลือดโสมแล้วจึงหยุดขุนเมืองฟื้นตัวเอาตอนดึกแล้วเจ้าหนุ่มก็ให้ยาชูกำลังไว้อย่าให้อิดโรย ครั้นเช้ามืดแต่ยังไม่เห็นลายมือถนัด ขุนเมืองมังรายก็เดินทางเข้าถึงเขตค่ายหงสาวดี กองคอยเหตุบริเวณนอกซักถามด้วยเนื้อความกระนั้นก็พาเข้าไปเสนอตัวนายหมวดทหารตัวนายนั้นคุมตัวรอไว้ กระทั่งรุ่งเป็นอันดีแล้ว จึงเข้าไปแจ้งด้วยสอพิญญาว่าทหารตองอูผู้หนึ่งชราแล้วเข้ามาในเขตเราและแจ้งว่าหนีมาแต่ค่ายโน้น ปรารถนาจะสวามิภักดิ์ต่อมหาอุปราชหงสาวดีจิสเบงไขลูและเมงกยอกะแงสามนายทหารผู้ใหญ่ ก็แลดูตาสอพิญญา สอพิญญาจึงเร่งให้นำเอาตัวการเข้ามา และขณะที่ทหารรองกลับไปเอาตัวขุนเมืองนั้น คนทั้งสี่ก็ปรึกษาลงเนื้อเห็นเป็นใจเดียวกันว่า ทั้งนี้จะเด็ดตัวนายฝ่ายตองอูแต่งอุบายมาแต่ครั้นจิตสเบงเห็นขุนเมืองเข้ามาแต่ไกลก็พิศวงอยู่ แลกระซิบเอาสอพิญญาว่า คนผู้นี้ตัวกรมเมืองใหญ่ฝ่ายตองอู สอพิญญาเขม้นเอาแล้วว่า เมื่อครั้งข้าพเจ้าเข้าไปในตองอู เคยรู้จักหน้า ดูเหมือนจะจำได้อยู่ ครั้นขุนเมืองเข้ามาถึงหน้าแล้ว สอพิญญาก็ตั้งกระทู้เอา หากขุนเมืองมังรายแม่นยำในลู่ทางเจรจาแล้วก็กล่าวความไม่เพลี่ยงผู้ถามปากคำคนทั้งสี่รุมกัน ซ้ำถามหลายข้อหลายกระทงแล้วคงจับรอยว่า ความหลังแตกจากความต้นหามีไม่เลย สอพิญญาก็ให้คนพาออกไป แล้วให้ไพร่ปรนนิบัติตามสมควร และกำชับให้คนจับตามองมีพิรุธใดอันขุนเมืองสำแดงให้เห็นให้เร่งบอกโดยทันที แล้วสอพิญญาก็ว่าด้วยคนสนิทของตัวทั้งนั้นว่า แม้นคนผู้เข้ามานี้เป็นผู้อื่นแล้ว ข้าพเจ้าก็จะลงเอาว่าเป็นอุบายชัด แต่นี่คนผู้นี้เป็นขุนเมืองผู้ใหญ่จะว่าจะเด็ดอุบายตีหลังเข้ามาก็เห็นเหลือเกินนัก และเผื่อขุนเมืองมังรายมาโดยสุจริตแล้ว บัดนี้ก็เห็นเป็นลาภข้างเราอยู่ด้วย จะได้สอบเอาความตื้นลึกฝ่ายในได้ ข้าพเจ้าว่าดังนี้ จิสเบงท่านก็เป็นคนเคยรู้จักขุนเมืองจะเห็นเป็นประการใดจิสเบงก็เสริมคำสอพิญญาว่า มหาอุปราชท่านพิจารณาความเข้าเขาอยู่แล้ว ขุนเมืองใช่คนตำแหน่งน้อย จะว่าเป็นอุบายทำทีถูกโบยเข้ามาก็ยังว่าไม่ถนัด หรือจะว่าทั้งไม่ใช่อุบายเล่า ข้าพเจ้าก็ยังเฉลียวใจอยู่เกลือกคนผู้นั้น สำคัญความในข้อซึ่งจะอาศัยหลังผู้อื่นเป็นอุบาย ฝ่ายเราจะสงสัยเพราะเป็นคนตื้นเกินไป ดังนี้จะใช้หลังขุนเมืองผู้ใหญ่ก็ย่อมจะได้ แต่ความข้อนี้ ข้าพเจ้าไม่เห็นที่สลักสำคัญเลย มหาอุปราชท่านอย่าปล่อยให้ขุนเมืองห่างสายตาคนมองกรณี ผู้เฒ่าอายุปูนนี้ ก็ไม่แลเห็นจะใช้ฝีมือทำสิ่งอันใดให้เป็นผลเสียแก่ข้างเรา ตกว่าเป็นกลจริงขุนเมืองอยู่กับสายตาเราไม่อาจเล็ดลอดส่งข่าวคืนให้แก่พวกตัวได้ แล้วก็ไม่เห็นภัยจะเกิดแก่คนผู้นี้โดยสถานใด อันหนึ่งนอกกว่าทหารที่เป็นเจ้าการคอยคุมโดยตรงแล้วข้าพเจ้าจะรับมองขุนเมืองผู้นี้ให้อีก สพิญญาก็ว่าเกลอท่านรับภาระนี้ข้าพเจ้าวางใจอยู่ และแต่วันนั้นมา จิสเบงก็ทำแวะเวียนมาคุยด้วยขุนเมืองคราวละนานๆตัวกรมเมืองผู้ใหญ่ทันเชิงจิสเบงเป็นอันดีแล้ว เหตุใดๆที่อ้างไว้ก็จดจำมั่นเจรจาไม่พลั้งปากให้เป็นพิรุธเลย แต่จิสเบงนั้น ความริษยาเปี่ยมอก ยามขุนเมืองรำพันการข้างในเมืองว่า จะเด็ดคิดการจะเอาราชสมบัติซะเองกระนั้น งำความริษยาไว้ไม่ได้ ก็มักพลอยเปิดปาก เสริมถึงเรื่องตัวเกิดแต่พ่อเป็นขุนพลตองอู แล้วอยู่กับตองอูเหมือนคนไร้ตระกูลและฝีมือเสีย ขุนเมืองมังรายอ่านอัธยาศัยถนัด แล้วอยู่มาวันหนึ่ง จึงกล่าวประสานรอยว่า ท่านจีสเบงถูกเข้าเพียงเท่านี้ อย่าพร่ำความโทมนัสให้ข้าพเจ้าฟังเลยข้าพเจ้าได้รับสองเท่าที่ได้กับท่านเสียซ้ำยังสุดรู้จะปรับทุกข์ระบายความโทมนัสให้ผู้ใดฟัง จิสเบงจึงว่า ท่านว่าต้องเคราะห์แรงกว่าข้าพเจ้านั้นโดยเหตุใด ขุนเมืองจึงว่า เรื่องต้นมาดว่าความแค้นแห่งท่านแลข้าพเจ้า จะเกิดเพราะจะเด็ดคนหาศักดิ์ตระกูลมิได้คนเดียวกันก็จริงอยู่ แต่ฝ่ายท่านนั้น แค้นเพราะไม่ได้รับยศตำแหน่งที่ควรจะได้รับดอก ส่วนข้าพเจ้านี้เสียยศถูกหยามให้อาย ความหนักเบาแห่งการบั้นต้นก็เปรียบกันหาได้ไม่แล้ว มิหนำบั้นปลายนี้อีก ข้าพเจ้าและท่านมีส่วนละไม้กัน ตรงบ่ายหน้ามาพึ่งหงสาวดีจริงแล้ว แต่พิจารณาให้ไกลออกไปเล่า ท่านและข้าพเจ้าเหมือนคนเรือแตกดุดกัน และท่านนั้นถึงฝั่งแล้ว ส่วนข้าพเจ้ายังกระเดือกมิได้แลเห็นฝั่งเลย จิตสเบงท่านศพช่องสวามิภักดิ์ด้วยมหาอุปราช ก็พอดีได้อาสาราชการ ส่วนข้าพเจ้านี้ แม้นมีฝีมืออย่างท่าน ก็ใคร่จะแสดงให้ปรากฏเป็นความชอบดุจท่านบ้าง แต่นี้ทั้งตัว มีแต่ความตรงกับมหาอุปราชประการเดียว มิเชื่อกันแล้วก็ไม่รู้จะแสดงสิ่งใด และจิสเบงนั้นเมื่อตกเข้ามาอยู่ในหงสาวดีชนี้ ถึงหากฝ่ายหงสาวดีทุกผู้นับแต่สอพิญญาตัวนายลงมา จะคบหาสนิทก็จริงอยู่ แต่ซึ่งจะพร่ำความเจ็บใจเดิมถึงการอันตัวอับชื่อเมื่ออยู่ตองอูนั้น จิสเบงก็ยังขวยใจอยู่ ครั้นมาปะขุนเมืองชาวเมืองเดียวกันตื้นลึกเป็นที่รู้กรณี มาดว่าจะต่างวัยก็พอถือเป็นเพื่อนปรับความในใจต่อกันได้ ฉะนั้นเมื่อเข้าใกล้สนทนาพาทีต่อกันเมื่อใด ขุนเมืองหมั่นรำพันถึงตัวกรอกหูอยู่สองสามเวลา จิสเบงก็ตายใจ และชักความที่ขุนเมืองปรารภถึงตัวไปสู่สอพิญญาอีกทอดหนึ่ง มหาอุปราชนายค่ายหงสาวดีก็ค่อยเชื่อขุนเมืองขึ้นกว่าแต่ก่อนอันหนึ่งเจ้าสอพิญญาปรารถนาจะสำแดงอุดมลักษณะของนายทัพ ให้ทหารรองเห็น ว่าใครได้สวามิภักดิ์แล้วก็เอื้ออารีทดแทน ฉะนั้นจึงเรียกเอาขุนเมืองมาเจรจาด้วยและพาเดินดูแต่ในสิ่งที่ไม่สลักสำคัญ ครั้นสอพิญญาซักถามการข้างในเมืองตองอู ขุนเมืองก็เล่าแต่สิ่งที่ไม่น่าปิดบัง แต่ความภายนอกในค่ายซึ่งจะเด็ดคุมนั้น ขุนเมืองก็กล่าวแต่ความที่สอพิญญาฟังแล้วสะดุ้งกลัว และสอพิญญาก็ซักเอาว่า ขุนเมืองท่านยังจะรู้อยู่บ้างหรือ ว่าการยุทธทุกวันนี้ ค่ายฝ่ายโน้นเตรียมการสถานใด ขุนเมืองจึงว่าทุกวันนี้จะเด็ดเตรียมการจะล้อมหงสาวดีไว้ให้ตายกลางน้ำยิ่งได้พลหนุนแต่แปรยอหลังเข้ามาชนี้ จะเด็ดก็ฮึกเหิมว่าตัวจะได้ชัย สอพิญญาหัวเราะแล้วว่า ทหารตองอูชำนาญวิชาอาคมหรือ กระทั่งน้ำหลากมาถึงทหารหงสาวดีตายแล้ว และทหารตองอูจะยังอาศัยในท้องทุ่งอยู่ได้ ตองอูเป็นฝ่ายต้องการชีวิตทหารเรา หรือจะกล้าทนเสมอฝ่ายเราอันทนเพื่อถนอมชีวิตขุนเมืองจึงว่า มหาอุปราชท่านไม่แจ้งความที่สำคัญ ปัจจุบันนี้จะเด็ดสั่งทหารต่อเรือรูปท้องแบน ประสงค์ว่าขณะน้ำเหนือหลากลงมาประมาณท่วมถึงท้องม้า และทหารหงสาวดีทนไม่ได้นั้น ฝ่ายทหารตองอูก็จะใช้เรือน้อยท้องแบนเหล่านี้ บรรทุกไพร่ฉมังธนูลอยลำเข้ามาทำร้ายเอา สอพิญญายินกระนั้นหน้าก็เผือดสีให้เห็นถนัดตาแล้วว่า ข้าพเจ้ามิรู้ไอ้ศัตรูคิดการไว้ถึงเพียงนี้ นอนใจแต่ว่าน้ำหนักแล้ว ฝ่ายล้อมไม่ได้มีที่บังคับให้จำใจแช่น้ำจะถอยไปเอง แม้นรู้กรณีแล้วร้ายดีประการใดก็จะตะลุมบอนให้รู้ชั่วดีลงไป ขุนเมืองก็ว่า อันเข้าตะลุมบอนบัดนี้ มหาอุปราชท่านอยู่ระหว่างที่คับขัน ท่านจะพาพลเข้าตีแต่ด้านใดด้านหนึ่ง ตองอูที่ไม่ต้องผจญศึกก็จะเข้าก่อกวนเหนี่ยวรั้งให้ลังเลไว้ ครั้นจะออกรบหน้าค่ายหลังค่าย ทหารหงสาวดี จำนวนจะมากเท่าตองอูสองด้านหน้าหลังรวมกันได้หรือ ครั้นเห็นสอพิญญามีอาการกังวลยิ่งขึ้นกระนั้น ขุนเมืองก็สำทับว่า เมื่อสู้ซึ่งหน้าไม่เห็นทางแล้ว กลใดมหาอุปราชท่าน ไม่คิดอ่านบากบั่นถอยหลังกลับหงสาวดีเสียให้จงได้แต่ในเพลานี้เล่า สอพิญญาจึงว่าเมื่อครู่ท่านกล่าวเอง ว่าฝ่ายหงสาวดีตกเป็นรอง จะเข้าตีด้านใดโดยเฉพาะนั้นหาไม่ได้ บัดใจนี้สิท่านมาแนะข้าพเจ้าให้ตั้งหน้าทำการณด้านจะแหกกลับหงสาวดีด้านเดียวกรณีท่านลืมคำพูดไว้ว่า ฝ่ายจะเด็ดจะถือโอกาสเข้าตีมาอีกด้านหนึ่งเสียแล้วหรือ ขุนเมืองทำทีทอดใจใหญ่แลว่า ข้าพเจ้าจะได้ลืมคำพูดที่พูดไว้หาไม่ได้ แต่สิ่งใดซึ่งเกิดกับความคิด ข้าพเจ้าจนใจว่าตัวเสมอคนจรสถานหนึ่ง หงสาวดีฝ่ายมหาอุปราชท่าน ยังมินับข้าพเจ้ามังรายเป็นมิตรพูดไปรังแต่คนช่างระแวงมีความยากจะเกิดกับตัวเอง สอพิญญายินฉะนั้นไม่ทันเชิง ก็ขยันขยอยิ่งขึ้น ขุนเมืองจึงว่า ความอันข้าพเจ้าจะเสนอท่านทั้งนี้ ข้าพเจ้าขอคำสัตย์ท่านประการหนึ่งว่า แม้นมิเห็นด้วยแล้วอย่าถือเป็นความผิดฐานสู่รู้เกินท่านอันเป็นใหญ่อยู่กับค่ายนี้ และข้าพเจ้าตกมาอยู่ใต้อำนาจท่าน ได้ร้อนเย็นเป็นประการใดท่านก็ย่อมแจ้งอยู่กับใจเองแล้ว เปรียบเอามหาอุปราชท่านมาเป็นข้าพเจ้าบ้าง หนียากมาปะความสำราญกรณี ธรรมดาย่อมระลึกถึงคุณผู้อุปการะไม่เว้นวายเลย จึงข้าพเจ้ามังรายเมื่อยังไม่ได้รับความไว้วางใจจากฝ่ายหงสาวดีถึงขนาด เอาแรงช่วยรับการอื่นทำไม่ได้ พูดแล้วใช่จะยกตัวดอก ตกยามนอนข้าพเจ้าก็ได้อาราธนาคุณพระรัตนตรัย จงมาคุ้มครองมหาอุปราชท่าน ให้พ้นภัยพิบัติแต่อย่างเดียว ครั้นบัดนี้มหาอุปราชเปิดช่อง ให้ข้าพเจ้าถวายความคิดตัวกรณี พระคุณอยู่เหนือเกล้าแล้ว